เรื่องประเด็นนี้เรื่องเกาะกูด
อืม
คือข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากเลย
ยังไงคะ
ข้อพิพาทเรื่องเกาะกูด
อา
ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดท่านผู้ชมผมมีอีกหนึ่งข้อมูลที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมได้ลองฟังได้ลองศึกษาดูนะครับ
ค่ะ อืม
ข้อมูลเนี่ยมาจากคุณเกียรติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ท
อือฮึ
ล่าสุดเนี่ยจัดเสวนาสัมมนาขึ้นมากรณีเกาะกูดหัวข้ออธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งจริงๆนะฮะหลักฐานที่ในไทยเนี่ยคือในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยมีพระบรมราชโองการประกาศเส้นเขตแดนของไทยด้วยเช่นกันนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระบรมราชโองการประกาศเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทย
ค่ะ อือฮึ
ปี 2516 และตามด้วยการประกาศเขตไหล่ทวีปของเวียดนามในปี 2517 นะครับซึ่งคุณเกียรติภูมิเนี่ยก็หยิบยกข้อมูลตรงเนี้ยมาสร้างความรู้ความเข้าใจ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะฮะแฟนๆรายการ The People Show อยากจะฟังแนวคิดแล้วก็ประวัติตรงนี้เนี่ยนะข้อมูลด้านนี้เนี่ยเข้าไปฟังแบบเต็มๆได้ ผ่านทางช่อง YouTube บันเทิงสตอรี่พิมพ์ภาษาไทยนะครับช่อง YouTube บันเทิงสตอรี่อันนั้นก็จะมีข้อมูลยาวลองไปฟังกันดูนะครับ
แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่จะกล่าววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องรับทราบ แล้วก็ชาวโลกทุกคนทุกประเทศเนี่ยจะต้องรับทราบเช่นกัน แต่วันนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องให้คนไทยก่อนเนี่ยนะครับรับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เนื่องมาจากกระแสเรื่อง MOU 44 แล้วก็เกาะกูดนะครับที่คุยกันมา 2-3 เดือนละ หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการปกป้องประเทศ ปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เรามีบทเรียนมาแล้วนะครับ ในเรื่องเขาพระวิหาร ในเรื่องดินแดนต่างๆ ตั้งแต่สมัย100กว่าปี 200 กว่าปีเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องสื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ มีความไม่ชัดเจนเรื่องการคุยกับต่างชาติเนี่ยหมางใจกันบ้าง มองเหมือนทะเลาะกันบ้าง แต่วันนี้จุดประสงค์ไม่ได้มาทะเลาะนะครับ จุดประสงค์คือจะมาให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เราก็จะบอกเพื่อนบ้านเราว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะ อย่ามาทะเลาะกันเลย ยังไงที่ดินที่เราประกาศไปเนี่ยเป็นของเราไม่ใช่ของคุณ เป็นของเราไม่ใช่ของคุณนะครับเขาไปแถลงข่าวให้ประเทศของเขาทราบว่าเกาะกูดไม่ใช่ของไทย ซึ่งตรงนี้เรายอมได้ไหมครับ ผมเกิดมาตั้งแต่เด็กก็เป็นของไทยอยู่แล้ว โตมาก็เป็นของไทย เราได้ทำตามสนธิสัญญาที่กำหนดไว้เมื่อ100กว่าปีก่อนนะฮะคือสยามฝรั่งเศสปี 1907 หรือ 2450 นะครับ เราทำตามกฎหมายทะเลสากลนะครับปี 1958 หรือพศ 2501 นะครับ ชัดเจนว่าพื้นที่เป็นของไทยนะครับตามสนธิสัญญาแล้วก็ตามกฎหมายทะเล อันนี้เรามีหลักอ้างอิงนะฮะแล้วเราได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีพระบรมราชโองการจากในหลวงร.9 นะครับปี 2516 หรือถ้าสากลก็คือปี 1973 นะครับ เมื่อ 51 ปีที่แล้ว ก็ชัดเจนฮะของเราเป็นอย่างนี้ แต่มีการลากเส้นแบบที่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับ จากเพื่อนบ้าน มาลากผ่านตรงอาณาเขตเราอะครับ ซึ่งอาณาเขตทางทะเลก็เป็นของเรานะครับ ตรงนั้นไม่ได้มีอะไรอ้างอิงคือเขาลากเองของเขาสมมุติไม้ตัวนี้เป็นเกาะกง ไม้ตัวนี้เป็นเกาะกูดนะครับ ตามหลักสากลเนี่ยเราจะต้องผ่าไปตรงกลางนี้นะครับ ระยะทางต้องเท่ากัน เขาเรียกเส้นผ่าตรงกลางเนี่ยว่าเส้นมัธยะหรือ median line แต่ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นเขามาผ่าตรงเกาะกูดตรงนี้ ซึ่งมันไม่ถูกนะฮะผมถึงบอกว่าอย่าล้ำเส้นกันอย่าล้ำเส้นกันอย่าล้ำเส้นกัน เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเพราะนั้นอย่ามาล้ำเส้น